หรือว่าทองคำจะกลับมาแทนที่ Bitcoin อีกครั้ง เพราะอะไรนะหรอ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรนะครับวันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหลายๆท่านก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับที่สำคัญที่สุดครับคลิปล่าสุดครับมียอดวิวกว่า 7,000 วิวเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกคนในที่นี้มากๆจากใจจริงนะครับหลายคนมีคำถามสงสัยแล้วหลังไมค์มาหาผมครับว่าโค้ชบอลราคาทองคำจะพุ่งไปที่ 30,000 หรือเปล่าในฐานะที่ผมเป็นนักลงทุนคนหนึ่งผมก็คงมองครับว่าผมไม่สามารถการันตีหรือบอกคุณได้หรอกครับว่าทองคำจะไปที่ 30,000 หรือเปล่าแต่ผมมีมุมมองอะไรยังไงต่อทองคำผมสามารถที่จะแชร์และแบ่งปันพวกเราผ่านคลิปนี้ได้ครับถ้าเกิดคุณตามกระแสของ Bitcoin นะครับคุณจะพบเจออย่างที่ผมได้บอกในคลิปก่อนหน้าหลายๆคลิปนะว่าราคา Bitcoin มันร่วงลงนะอย่างต่อเนื่องจนเข้าโซนที่ผมประเมินเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับราคาทองคำครับกลับพุ่งสูงขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นบางคนก็อาจจะพูดครับว่าโหอีลอนมัสเทขายครับจีนแบนครับราคา Bitcoin เลยร่วงครับบางคนก็บอกครับว่า Goldman Sachs นะหรือว่าหลายๆสถาบันครับกลับไปซื้อทองคำแทนที่ Bitcoin นะเพราะด้วยเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยเช่นเดียวกันหรือบางประเทศอย่างอิหร่านครับเขาก็แบนนะครับในสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin แต่ผมอยากบอกพวกเราอย่างนี้ครับไม่ว่าวันนี้คุณจะตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ตามทีครับคุณจำเป็นครับต้องศึกษาครับคุณจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ในแบบของคุณแล้วทำตามในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่องครับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้คุณครับสามารถครับลงทุนและทำให้พอร์ตของคุณเติบโตในระยะยาวแล้วเนื้อหาที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ครับต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับว่านี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับไม่ได้หมายความว่าผมมีเจตนาที่จะเชิญชวนให้คุณครับเข้าไปลงทุนครับไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่า Bitcoin ก็ตามทีครับดังนั้นครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับคุณจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์และประเมินด้วยตัวของคุณและตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองครับแล้วมุมมองของผมที่พูดถึงระหว่าง Bitcoin หรือทองคำมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเราลองมาดูต่อจากนี้กันนะครับแล้วมุมมองต่อจากนี้ครับเป็นมุมมองส่วนบุคคลของผมนะครับที่กำลังจะพูดถึงสกุลเงินดิจิทัลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับประกอบคู่กับทองคำครับว่าจริงๆแล้วผมมีมุมมองอย่างไรครับและถ้าเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ใครหลายๆคนครับคุณพบเจอว่าราคา Bitcoin มันร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับและตอนนี้ทำท่าจะดีดกลับขึ้นในขณะที่ทองคำครับราคามันพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเราลองไปดูกันนะครับนี่คือสกุลเงินดิจิทัลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆยังคงจำกันได้อยู่นะว่าผมเคยวิเคราะห์ในลักษณะแบบไหนเอาไว้บ้างนะครับซึ่งล่าสุดนะครับในคลิปก่อนหน้านะครับผมเคยบอกเอาไว้นะว่าจริงๆแล้วถ้าราคามันร่วง 42,000 ลงมาคุณจะได้พบเจอแถวๆโซนที่ 28,000 ถึง 33,000 โดยประมาณนะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่คุณเห็นนะว่ามันร่วงลงมา test อยู่ในโซนที่ 2 ตรงนี้นะครับ2รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สถานการณ์ปัจจุบันคุณจะเห็นชัดเจนนะว่ามันมีการแบบเหมือนดีดตัวกลับขึ้นนะถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆครับจากจุดสูงสุดตรงนี้ครับประมาณแถวๆ 64,895 ผมตีไปที่ 65,000 กันแล้วกันนะครับจาก 65,000 ครับมันร่วงลงมาแบบยาวเลยนะจนเข้ามาถึงจุดที่ต่ำที่สุดที่เราเคยพบเจอแถวๆที่ 30,000 ที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ครับสัญญาณที่มันเกิดขึ้นครับมันเกิดขึ้นแถวๆตรงนี้นะครับที่มันเป็น bearish divergence ครับ bearish divergence ตามลูกศรที่คุณเห็นตรงนี้นะ bearish divergence ครับมันเกิดขึ้นครับตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 14 เมษายนราคาไปแตะที่จุดสูงสุดแล้วหลังจากนั้นครับมันก็ย่อลงมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเทสแนวต้านของมันนะครับแล้วก็โดนตบกลับลงมาจนทะลุแนวรับลงมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วผมก็เคยได้บอกไว้นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ทะลุโซนนี้นะครับคุณก็จะยังไม่ได้เจอโซนข้างล่างต่อไปแต่อย่างที่ใครหลายๆคนได้เห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะเห็นสภาวะที่ว่าเฮ้ยมันมีแนวโน้มเหมือนจะดีดกลับตัวการที่จะดีดกลับตัวนะครับในมุมมองของผมครับถ้ามันสามารถทะลุจุดตรงนี้ครับแถวๆ 4,500 นะครับนั่นบ่งบอกครับว่ามีโอกาสที่กลับตัวสูงมากๆ 4,500 เนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ไปพบเจอ test อีกครั้งนะครับที่แนวรับของเก่าเนาะที่มันทะลุลงมาครับก็คือแถวๆ 42,000 ถ้าเกิดว่ายืนเหนือขึ้นไปแล้วทะลุ 45,000 ได้ด้วยเช่นเดียวกันคุณจะได้กลับไปเจอแนวข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับแถวๆ 50,000 เลยทีเดียวเพราะตอนนี้ถ้าเกิดคุณดูสัญญาณ RSI นะครับคุณจะพบเจอนะว่ามันมีการตัดทะลุโซนเส้นตรงนี้เรียบร้อยนะครับทะลุขึ้นมาแถวๆ 35 36 เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นครับก็ต้องมานั่งมอนิเตอร์ต่อไปนะครับถ้าถามว่ามุมมองส่วนตัวของผมตอนนี้ปัจจุบันนะผมก็ยังรอยืนระยะอยู่ด้วยเช่นเดียวกันว่าเฮ้ยจังหวะที่มันจะกลับตัวจริงๆเนี่ยมันจะกลับตัวแน่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณรับรู้นะครับคุณจะพบเจออย่างหนึ่งครับว่ามุมมองต่อตลาดครับหลายๆคนก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดู volume นะครับคุณจะพบเจอบางอย่างนะว่า volume ที่มันแท่งสีเขียวตรงนี้ที่ขึ้นมาครับตรงนี้ก็เป็นแท่งเขียวของ volume เกิดขึ้นนะก็คือปริมาณการซื้อขายนะครับเกิดขึ้นจริงๆนะครับแท่งสีเขียวตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเช่นเดียวกันนะว่า volume เนี่ยมันทะลุตัดขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแนวโน้มเนี่ยถ้าคุณดู volume ตรงนี้ที่มันสูงถือว่ามันสูงกว่าตำแหน่งตรงนี้เนาะแปลว่ามันมีโอกาสเนาะที่แบบอาจจะขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นจริงก็เป็นไปได้ซึ่งถ้าส่วนตัวผมเนี่ยสมมุติว่าแท่งนี้เนี่ย volume มันเกิดทะลุสูงกว่าไอ้แท่งก่อนหน้าตรงนี้เนี่ยโอ้ผมจะ confirm ได้เหมือนกันนะว่ามันน่าจะมีโอกาสขึ้นจริงซะมากกว่าดังนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจครับถ้าเกิดว่าคุณไปตามข่าวหรือคุณตามช่องไหนๆคุณจะพบเจอว่าหลายๆคนมีมุมมองในการกลัวบิตคอยน์ตอนนี้อยู่ด้วยเมื่อสักครู่ผมให้คุณจดจำนะว่าช่วงวันที่ตรงนี้ครับมันคือวันที่ 13-14 เมษายนนะมันเกิดการนะโดนทุบลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาต่ำลงจนถึงแถวๆ 30,000 เราจะไปดูทองคำกันบ้างครับแล้วนี่ครับคือราคาทองคำแบบตลาดโลกเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณจะพบเจอบางสิ่งบางอย่างนะว่าโอ้โหราคาทองคำนะครับมันจะมีการแบบปรับตัวย่อลงอย่างต่อเนื่องนะครับแนวโน้มนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนขาลงเลยนะถ้าเกิดคุณดูเส้น trend line ตรงนี้นะครับที่ผมตีขึ้นมานะครับจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นขาลง เกิดขึ้นจริงๆนะครับจนกระทั่งจุดนี้ครับมันมีการทะลุนะครับเบรกแนวต้านนะครับที่เป็นขาลงนะครับดีดตัวกลับขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนี่ครับคุณจะพบเจอว่าตอนนี้นะครับเส้นสีเหลืองคือเส้น EMA 20 นะครับแล้วก็เส้นสีส้มเป็น EMA 50 นะครับแล้วก็เส้นสีเขียวนะครับคือ EMA 200 นะครับส่วนแนวตรงนี้ที่คุณเห็นนะครับผมตีเส้น Fibonacci นะครับจากอดีตนะครับนะที่มันเคยไปถึงจุดสูงสุดนะครับจนลงมาที่จุดต่ำสุดที่มันเกิดขึ้นนะครับเราพบเจอบางสิ่งบางอย่างนะว่าอ๋อสุดท้ายแล้วเนี่ยแนวสำคัญนะครับที่ 0.618 นะครับราคาจุดตรงนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 1,923 นะครับซึ่งแน่นอนครับผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกครับเมื่อสักครู่นะครับราคา Bitcoin แถวๆวันที่ 13 กับ 14 April เส้นประที่คุณเห็นตรงนี้คือเส้นของราคาที่วันที่ 16 นะครับคุณจะพบเจอครับตรงนี้คือวันที่ 13 และตรงนี้คือวันที่ 14 ครับคุณจะเห็นว่าราคาตรงนี้นะครับไปที่จุดแบบย่อต่ำสุดคือร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับจนตรงนี้คือตำแหน่งที่ต่ำสุดเนาะพอต่ำสุดเสร็จปุ๊บมันพยายามขึ้นไป test นะครับที่เส้น EMA นะครับแล้วก็โดนทุบลงมาครับจนกระทั่งวันที่ 13 14 คือแถวๆนี้ครับมันจะมีการ test หลายครั้งมากจนไป test เส้น EMA 50 นะครับแล้วก็โดนตบลงมาครับแถววันที่ 13 14 ก็มีการ test ตั้งแต่วันที่ 12 แล้วนะตรงเส้น EMA 20 นะครับ test กันแบบโอ้ 3-4 รอบกันเลยทีเดียวแล้วก็ตรงนี้นะครับจนกระทั่งวันที่ 15 ครับมันทะลุนะครับทั้งเส้น 20 และเส้น EMA 50 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงเกิดสัญญาณนะครับในการกลับตัวอีกครั้งหนึ่งครับแถวๆวันที่ 16 นะครับผมถือว่ามีสัญญาณแรกในการกลับตัวมีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้นแล้วมันเห็นชัดมากๆครับตอนที่เส้น EMA 20 สีเหลืองเนี่ยครับคุณจะเห็นนะครับว่าเส้นสีเหลืองตรงนี้ครับเริ่มทะลุนะครับเห็นปะทะลุเส้น EMA 50 ตรงนี้ครับเป็นการกลับตัว confirm ครั้งที่2ครับและครั้งที่ 3 ที่ผมเห็นชัดๆเลยครับตอนที่แท่งเทียนครับมันทะลุตรงนี้เนี่ยก็คือทะลุเส้น EMA 20 กับเส้น EMA 50 ไม่พอครับมันทะลุเส้น EMA 200 ด้วยนี่คือการ confirm ครั้งที่3นะครับที่บอกว่าเป็นการกลับตัวอย่างเห็นชัดเจนนะบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวมันทะลุตั้งแต่ตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอโค้ชบอลสำหรับผมเนี่ยครั้งนี้คือการ test ครับ test แล้วโดนตบกลับลงมาพอ test แล้วโดนตบกลับลงมานะครับแล้วค่อยไป test อีกครั้งแล้วทะลุขึ้นมาได้แบบชัดๆเลยนะครับพอมันทะลุทั้งเส้น EMA 20 EMA 50 แล้วก็ EMA 200 ครับหลังจากนั้นครับมันดีดตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเส้น EMA ทะลุเส้น 200 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเส้น 50 ทะลุเส้น 200 ด้วยเช่นเดียวกันแต่คุณจะพบเจอนะว่าราคาที่มันเกิดขึ้นครับมันจะเกิดขึ้นนะครับว่าสัญญาณที่โชว์แสดงการกลับตัวเนี่ยมันเริ่มเกิดแถวๆวันที่ 13 14 แถวๆนี้โซนๆนี้เช่นเดียวกันเหมือนกับราคาของ Bitcoin เนาะที่บอกว่าวันที่ 13 Divergence แล้วก็วันที่ 14 ทุบตัวลงมาเช่นเดียวกันครับทองคำก็โชว์สัญญาณบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับคุณจะเห็นนะว่าราคาทองคำนะครับคลิปในวันนี้ผมถ่ายในวันที่ 26 นะครับซึ่งตอนนี้ราคาจะอยู่ที่แถวๆ 1906 นะครับบางคนอาจจะคิดครับว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคุณติดตามข่าวคุณจะพบเจอครับบางสำนักเขาก็บอกเนาะว่ามีการโยกย้ายเงินจาก Bitcoin นะครับกลับมาที่ทองคำนึกออกปะแต่ถ้าเกิดเราดูตามสัญญาณที่ผมโชว์ให้คุณเห็นอย่างชัดเจนนะว่าตอนนี้สำหรับผม Bitcoin ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวที่แบบชัดเจนสักเท่าไหร่ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะทะลุแนวต่างๆที่ผมพูดไปหรือเปล่าแต่ย้ำนะว่านี่คือมุมมองส่วนตัวที่ผมคิดเอาไว้แล้วบางคนที่ถามผมว่าทองคำจะไปถึง 30,000 หรือเปล่าผมไม่รู้ครับคุณอาจจะต้องไปแปลงสกุลเงินต่อไปเนาะเพราะหน่วยตรงนี้นะมันคือ US ต่อออนมันไม่เหมือนบ้านเรานะที่คิดราคานะต่อกรัมนะราคาบาทต่อกรัมนะคุณก็ต้องไปลองแปลงตัวเลขกันดูนะครับเส้นตรงนี้ครับคือเส้นแนวฟิโบนัชชีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่มันยังไม่ทะลุเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนนะครับถ้ามันทะลุ 1876 ได้ครับคุณจะได้พบเจอ 1923 ซึ่งอันนี้จะถือว่าเป็นแนวสำคัญแนวหนึ่งพูดง่ายๆครับถ้าถามผมว่าแล้วตอนนี้ราคาทองคำจะไปอยู่แถวๆเท่าไหร่ผมคิดไว้ว่าคุณน่าจะได้เห็นครับแถวๆ1923 ในขณะเดียวกันครับอันนี้คือแนวสำคัญแนวหนึ่งแล้วก็ range ที่ผมมองไว้นะครับก็คืออยู่ในช่วงแถวๆ1923นะครับตีเลขกลมๆสัก1920แล้วกันไปจนถึงแถวๆนี้ครับนี่คือแนวสำคัญอีกแนวหนึ่งนะครับ1920 ไปจนถึง 1960 นะครับในมุมมองของผมปัจจุบัน จากเมื่อสักครู่ครับคุณจะได้พบเจอครับว่านั่นคือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับที่ลองวิเคราะห์ในสไตล์ของผมขึ้นมานะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วราคาที่ Bitcoin มันร่วงมันเกิดจากข่าวหรืออะไรมันแล้วแต่คุณประเมินเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอย่างที่ผมบอกครับว่าสัญญาณกราฟในเทคนิคเนี่ยมันแสดงบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้แล้วนะครับและแน่นอนครับหลายๆคนที่มีมุมมองว่าเฮ้ยแล้วราคาทองคำทำไมมันถึงดีดตัวกลับขึ้นไปผมก็แสดงให้คุณเห็นนะว่ามันมีสัญญาณ indicator หลายๆอย่างนะครับที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับ Bitcoin นะครับในวันที่ 13 เมษายน 14 เมษายนแถวๆนี้นะครับว่าพบเจอว่าเฮ้ยราคาของ Bitcoin ที่เกิดขึ้นนะครับมีการกลับตัวในขณะที่ทองคำก็แสดงสัญญาณการกลับตัวหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีสัญญาณที่ confirm การกลับตัวเกิดขึ้นหลายครั้งมากๆครับซึ่งมุมมองของผมผมก็ได้บอกคุณนะว่าปัจจุบันราคาทองคำนะครับอยู่ที่ 1,906 US ต่อออนซ์นะครับมีโอกาสนะที่จะดีดขึ้นไปอยู่แถวๆ 1,920 ไปจนถึง 1,960 US ต่อออนซ์เลยทีเดียวนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนอิสระอย่างที่ผมกำลังทำอยู่นะครับซึ่งใช้ความรู้จากการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วประยุกต์เข้าไปในตลาดคริปโตหรือตลาดทองคำด้วยเช่นเดียวกันคุณจะพบเจอครับว่ามันสามารถครับที่จะทำเงินเพิ่มขึ้นให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตลาดแบบนี้นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วถ้าใครนะครับที่อยากจะปรึกษาผมนะครับสามารถพิมพ์เข้าไปที่ LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและอย่างที่ผมได้บอกนะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับดังนั้นครับคุณควรจะศึกษาให้ดีนะครับก่อนตัดสินใจ ลงทุนนะเพราะเงินลงทุนครับเป็นของคุณครับไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองแน่นอนครับสุดท้ายและท้ายที่สุดครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักครับและอย่าลืมครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ครับที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย